สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก OKX เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีของ OKX นะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยค่ะ โดยจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าค่ะ เราพี่วินมีข่าวอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างคะ
อ่าวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวทางด้านมหภาคซะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่ามันก็ส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่อง crypto ได้เหมือนกันนะครับก็ข่าวแรกก็จะเกี่ยวกับตัวของรายงานของทาง FED หรือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อะไรต่างๆนั่นเองนะครับว่าเอ้ยมันมีข่าวดีออกมาหรือเปล่าตอนนี้และข่าวดีตรงนั้นเนี่ยจะเป็นข่าวดีแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้แล้วก็อีกข่าวนึงเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ใกล้ตัวของชาวเอเชียอย่างพวกเรามากขึ้นนะครับก็คือจะเป็นข่าวของค่าเงินฮ่องกงนั่นเองนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินฮ่องกงแล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆไปนะครับแล้วน้องเชอร์ล่ะครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ย
ก็เรียกได้ว่าของพี่วินก็จะเป็นในฝั่งของ macro ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ของเชอก็จะเป็น crypto ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ crypto กันทั้งสองข่าวเลย ทั้งในข่าวแรกที่เป็นในฝั่งของ FTX ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ แล้วเรามีอีกข่าวหนึ่งของเหรียญ WEMIX ค่ะ ที่ล่าสุดเหรียญเขาราคาร่วงไปถึงลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ถ้างั้นเราไม่รอช้ากันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวแรกของ FTX กันเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นมหากาพย์แล้วก็ยังไม่จบนะคะ แถมยังมันมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆเข้ามาเลยในตอนนี้ เพราะว่าล่าสุดค่ะ เขาเพิ่งมีหลักฐานว่า FTX นะคะ ได้มีการลงทุนในบริษัทแม่ของ Farmington State Bank ที่มีสาขาเพียงแค่สาขาเดียว และจนถึงในปีนี้เขาก็มีพนักงานเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าธนาคารนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีแม้กระทั่ง online banking หรือว่าบัตรเครดิตให้ด้วยซ้ำ การที่เห็นว่า FTX นะคะ เขามีส่วนในหนึ่งในธนาคารที่เล็กที่สุดของประเทศขึ้นมาเนี่ยค่ะทำให้ในตอนนี้มันก็เกิดคำถาม แล้วก็เกิดข้อกังขาหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง FTX ซึ่งเป็นบริษัทที่มีฐานที่ตั้งอยู่ที่บาฮามาสนะคะ กับระบบการเงินของสหรัฐแล้วว่ามันยังมีอะไรที่พวกเรายังไม่รู้กันอยู่หรือเปล่าค่ะ จากข้อมูลของสำนักข่าว New York Times นะคะ ส่วนเกี่ยวข้องของธนาคารนี้กับ FTX เนี่ย เริ่มขึ้นเมื่อ Alameda Research ค่ะ เขาเข้าไปลงทุนในบริษัท เอฟ บี เอช ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของธนาคารนี้เมื่อเดือนมีนาคมค่ะ จากข้อมูลของ Federal Deposit Insurance Corporation นะคะ ธนาคารนี้มีมูลค่าเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แล้ว Alameda เนี่ยเขาเข้าไปลงทุนถึง สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เลย มันเลยดูจะไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยนะคะ กับการที่ตัวของ Alameda หรือว่า FTX เนี่ยเขาเข้าไปลงทุนเกินกว่ามูลค่าของธนาคารนี้ถึง สอง เท่าค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีต่อนะคะ เพราะว่าจอห์นชาโลพินประธานของ เอฟ บี เอช นะคะ บริษัทแม่ของธนาคารนี้เนี่ยเขาก็เป็นประธานของ Deltec Bank ซึ่งเป็นธนาคารที่มีฐานที่ตั้งอยู่ที่บาฮามาสเหมือนกับ FTX เลย แถมที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญไปกว่านั้นก็คือลูกค้าหลักของ Deltec Bank เนี่ยค่ะ คือ Tether หรือว่าบริษัทเจ้าของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ ซึ่งเป็นเหรียญ stablecoin ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ฝั่งของ Tether เองเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะถูกจับตามองจากหลายฝ่ายแล้ว เพราะว่า Alameda ก็เป็น Trading Partner ที่ใหญ่ที่สุดของ Tether ด้วย แถมเมื่อเราย้อนกลับมาที่ฝั่งของธนาคาร Farmington State นะคะ นับตั้งแต่ที่ถูก เอฟ บี เอส ซื้อไปในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะ ก็มียอดเงินฝากนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแบบนับเฉพาะ สาม ไตรมาสในปีนี้เลย เขามียอดเงินฝากอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากก่อนหน้านี้เงินฝากเขามีเพียงแค่ประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง แล้วก็เป็นยอดนี้มาเกินกว่า สิบ ปีแล้ว แต่พอถูกซื้อเข้าไปเนี่ย สาม ไตรมาสนี้มันเพิ่มมาเกือบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เป็นคำถามนะคะ ที่หลายๆคนก็เริ่มจี้ไปที่ฝั่งของ regulator ในสหรัฐกันบ้างแล้วว่า ทำไมบริษัทในบาฮามาสถึงไปมีส่วนในธนาคารที่ได้ license ของสหรัฐได้ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องผ่านการอนุมัติจาก regulator ของธนาคารกลางก่อน แปลว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ regulator ของสหรัฐเนี่ยค่ะ กำลังรู้เห็นเป็นใจให้ FTX เขาสามารถเข้าไปควบคุมธนาคารของสหรัฐได้อยู่ ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นมหากาพย์มาก แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็มีเอกสารของธนาคารกลางซานฟรานซิสโกนะคะ ที่เขาออกมาอนุมัติให้ Farmington State Bank เป็นสมาชิกของ Federal Reserve System ที่มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของทั้ง Swift แล้วก็ทางเครือข่าย Wise ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเลย ก็ที่น่าสนใจในตัวเอกสารนี้นะคะ ก็คือชื่อของ Noah Perlman ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็น ซี ซี โอ หรือว่าฝ่าย Compliance ของ Gemini ที่เขาเนี่ยค่ะ ก็มานั่งเป็นบอร์ดให้กับธนาคารแห่งนี้อีกด้วย สำหรับประวัติคร่าวๆของ Noah Perlman นะคะ เขาเคยทำงานที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมาก่อน ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการฟอกเงินค่ะ แถมเขาก็ยังเคยทำงานที่ Morgan Stanley อีกด้วย สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ยังตอบไม่ได้ว่าแล้วที่สุดเนี่ยค่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง แล้วแผนทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเครือข่ายอะไรแค่ไหน แต่ว่าเท่าที่เรารู้กันในตอนนี้นะคะ นอกจากประธาน เซก อย่าง Gary Gensler แล้ว แซมเองเขาก็ยังเคยคุยกับเจอโรม พาเวล ประธานเฟดมาแล้วด้วยเช่นกัน ก็คงต้องรอดูต่อไปนะคะ เพราะเรามั่นใจได้ว่าเรื่องยังไม่คงไม่จบแค่นี้แน่นอน แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเรื่องทั้งหมดก็คงจะถูกใครสักคนขุดขึ้นมาให้เรามีเรื่องเล่ากันไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์การล่มสลายของกระดานเทรดที่มันดูจะสั่นสะเทือนไปถึงรัฐบาลกันแล้วในตอนนี้เลยค่ะ เราพี่วินล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง
ก็เรียกว่าโดนขุดกันรัวๆเนาะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของ FTX กันมาแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มไปขุดกันแล้วก็เห็นว่าเอ้ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลสหรัฐอยู่นะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ต้องรอตามกันต่อไปอะครับ เพราะว่าพอมีคนขุดออกมาแบบนี้หลักฐานมันก็จะค่อยๆโผล่ออกมา ถ้าเกิดว่ามันมีการร่วมมือกันจริงเนาะ เพราะว่าคือพอพูดถึงแง่รัฐบาลอะ เรื่องของการทุจริตหรืออะไรแบบนี้มันเรื่องของคอร์รัปชันอะไรพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้เนาะ แล้วก็เราก็จะยังไม่รู้อะ บางรัฐบาลเขาก็ปิดค่อนข้างเนียนพอสมควรอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสุดท้ายพอเรื่องมันแดงขึ้นมา มันก็จะโดนสาวไปถึงตัวคนที่ทำเรื่องไม่ดีพวกนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าให้พูดจริงๆอ่ะ มันก็จะมีฝ่ายของอำนาจโลกอยู่ว่าแบบอ่ะบางคนที่เขาแบบมีอำนาจมากพอจะปิดเรื่องแบบนี้ได้ก็อาจจะสาวไปไม่ถึงตัวเขาหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าหลักฐานพวกนี้มันจะหนักแน่นพอที่จะแบบ สาวไปถึงหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็รอตามกันต่อไปแล้วกันครับ แต่ว่าอีกอย่างนึงที่เราอยากจะพูดถึงก็คือมันมีการพูดถึงตัวของ Tether ด้วยเนาะ ก็คือตัวของ ยู เอส ดี ที ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนกระจายความเสี่ยงไว้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่เก็บ stable coin แบบเอ้ยถือ Tether ไว้อย่างเดียวเลย ก็อาจจะต้องแบบกระจายความเสี่ยงไปถือ stable coin ตัวอื่นไว้เพื่อแบ่งพอร์ตการลงทุนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ดีๆวันใดวันหนึ่ง Tether เกิดปัญหาขึ้นมาแบบเนี้ย คือเราไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดนะ แต่แค่ว่าเราบอกว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน นึกออกไหม เพราะว่าบางทีอ่ะแบบ FTX ที่เราไม่คิดว่าเอ้ยมันเป็นกระดานเทรดอันดับที่สองของโลกมันจะล้มได้แบบเนี้ย แค่ระยะเวลาไม่กี่วันมันล้มคลืนลงมาได้เลย เราก็เลยบอกไม่ได้เลยว่าเอ้ยมันจะมีบริษัทไหนหรือเหรียญไหนที่จีรังยั่งยืนขนาดนั้น ก็ลองไปคิดเอาเองก็ได้เนาะ แต่ว่าก็อยากให้กระจายความเสี่ยงกันแล้วกันครับ อ่ะโอเค เราไปต่อกันที่ข่าวถัดไปเลยเนาะ หลังจากที่พูดถึงเรื่องหลักฐานตรงส่วนนี้แล้ว เราไปต่อกันที่ข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ตัวของ FED เหมือนจะกลับใจแล้วหรือเปล่า เพราะว่าจากรายงานเอกสารต่างๆนะครับ ที่เปิดเผยออกมาเนาะ เห็นว่ามีการชี้ว่ากรรมการของทาง FED ส่วนใหญ่เนี่ยกำลังสนับสนุนแล้วก็มีความเห็นว่า เอ้ย เราต้องชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่า เพราะว่าล่าไอ้ช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาครับ ทาง FED เนี่ยเขาก็ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างหนักเนาะ ขึ้นแบบอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรื่อยๆเลย จนทำให้เหมือนกับตัวดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นที่หนักเกินไปสำหรับตลาดเศรษฐกิจ แล้วก็ตลาดการลงทุนมากจนเกินไปหรือเปล่า เรื่องของอัตราการว่างงานก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ทางกรรมการ FED หลายๆคนอ่ะ เขาก็เลยมีความเห็นว่า เอ้ย ในการขึ้นดอกเบี้ยครั้งถัดไปอ่ะ เราควรที่จะขึ้นไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไหม เพราะว่าตัวของ ซี พี ไอ หรือว่าค่าอัตราการวัดเงินเฟ้อต่างๆเนี่ย มันก็ชี้วัดว่าตัวของเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาแล้วนะ ดังนั้นการที่แบบเราดีดตัวของดอกเบี้ยขึ้นไปแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรื่อยๆ หรืออาจจะแบบเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย มันอาจจะรุนแรงไปสำหรับเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวของเศรษฐกิจเกิดเรื่องของการเกิด recession ขึ้นมาได้ อ่า หรือเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองเนาะ ซึ่งจริงๆปัจจุบันถามว่ามันถดถอยแล้วไหม ในมุมมองส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันก็ถดถอยแล้วเนาะ แต่ว่าทาง FED กับทางประธานาธิบดีสหรัฐแล้วกัน เขาก็ยังบอกว่าไม่ ยังไม่ถดถอย ตอนนี้เรายังไม่เรียกว่ามันถดถอยนะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นดาบสองคมเนาะ เราก็ต้องรอดูด้วย เพราะว่าการที่ทาง FED เนี่ยเขาจะ ลดอัตราการขึ้นดอกเบี้ยก็คือชะลอเนาะแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ขึ้นนะไม่ได้บอกว่าไม่ขึ้นยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อยลงแต่อันนี้เป็นแค่ความเห็นของกรรมการส่วนใหญ่นะครับสุดท้ายแล้วการฟันธงเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่เจอโรมพาวเวลว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเจอโรมบอกว่าเอ้ยรอบนี้เราขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า แล้วกันหรือ ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มลดละหนึ่งคือเขาเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ลดอัตราการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆแบบนี้จนกว่าอัตราเงินเฟ้อมันจะลดลงมาถึงเป้าที่ทาง FED คาดการไว้ก็คือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็มีโอกาสแหละเพราะว่าตัวของเจอโรมพาเวลอ่ะเขาก็กลืนน้ำลายตัวเองมาหลายรอบแล้วเนาะเขาก็กลืนจนเราไม่คิดว่าเอ้ยเขาคงจะแบบพูดแบบนั้นแล้วก็ไม่ไม่พลิกลิ้นก็น่าจะยากเพราะว่าเขาทำแบบนั้นมาหลายรอบแล้วแต่ว่าปัญหาที่เราควรต้องจับตามองมากที่สุดก็คือถ้าเขาขึ้น ศูนย์จุดสองห้า หรือขึ้น ศูนย์จุดห้า แล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นตัวของ ซี พี ไอ หรืออัตราการชี้วัดเงินเฟ้อต่างๆมันบ่งบอกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐดีดกลับขึ้นมาอันนั้นอ่ะคือน่ากลัวเพราะว่า FED อาจจะใช้มาตรการของยาแรงกว่าเดิมได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลดจริงนี่นะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องขึ้นแรงกว่าเดิมจากปกติเราโดนแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า รอบหลังจากนี้เราอาจจะโดนแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้อ่ะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะก็ติดตามเรื่องของ ซี พี ไอ แล้วก็การประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยละกันครับแล้วน้องเชอร์ล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างคิดว่ารอบนี้ FED เขาจะกลับใจจริงๆหรือเปล่าแล้วถ้ากลับใจจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อจะเป็นยังไงต่อไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วราคาน้ำมันก็น่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆ
ก็มองว่าเขาคงมีสัญญาณในการไม่ถึงกับลดดอกเบี้ยหรอกแต่อาจจะขึ้นในอัตราที่ไม่ได้สูงขนาดนั้นเราอาจจะเห็น ศูนย์จุดห้า เราอาจจะเห็น ศูนย์จุดสองห้า กันเข้ามาอะไรประมาณนี้แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันต้องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีถ้ามันเร่งไปอ่ะมันก็จะไม่ดีอย่างเงี้ยมันตอนนี้มันก็เริ่มมีตัวเลขหลายตัวเลขที่ออกมาสอดคล้องแล้วว่าโอเคเงินเฟ้อมันเริ่มลดลงมาถึงมันจะไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ดูเริ่มจะลดลงมาแล้วแหละอย่างเช่น unemployment rate ที่ก็สูงเกินคาดเนาะมีคนที่ตกงานเยอะกว่าที่คิดอ่ะเป็นอย่างที่ FED เขาเริ่มต้องการแล้วแหละก็รอดูต่อไปแต่มองว่าอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าในฝั่งของตัวตลาดทุนทั้งหุ้นหรือ crypto เองรวมถึงไปทองคำอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เขาก็น่าจะพอจะได้เชิดหน้าชูตากันบ้างแล้วกันหลังจากที่เราเจอตลาดหมีกันมาอย่างยาวนานเรามาต่อกันในฝั่งของ crypto กันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าก็มีอีกหนึ่งข่าวที่น่าใจหายนะคะของเหรียญ WEMIX ที่ล่าสุดค่ะในคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเขาก็ราคาร่วงลงไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเกิดอะไรขึ้นก็คือเหรียญนี้นะคะมันมีข่าวลือค่ะว่าเขากำลังจะถูก delist ออกจากเหล่ากระดานเทรดใหญ่ๆหลายๆกระดานของเกาหลีสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะคะตัวเหรียญ WEMIX นะคะเป็นเหรียญ GameFi ซึ่งเขามีเกมดังๆที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันอย่างเช่นเกม เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ ที่เขาเป็นเกม Play to Earn นะคะซึ่งพอพูดถึง Play to Earn มาในจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าตัวโมเดลของ Play to Earn เนี่ยมันกลายมาเป็นโมเดลที่ มันไม่ได้ยั่งยืนละกัน ซึ่งจริงๆพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือมันเป็นโมเดลที่แตกไปแล้วนั่นแหละ แล้วสาเหตุที่ WEMIX จะถูก delist ในตอนนี้ล่ะ คือมันก็คงจะไม่ใช่แค่เพราะว่าโมเดลมันดูไม่ยั่งยืนเนาะ แต่มันก็มีหลายเรื่องค่ะ ก็มีหลายความเห็นนะคะ ที่เขาออกมาพูดถึงพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของโปรเจกต์เอง ทั้งเรื่องของการทุจริต รวมไปถึงในเรื่องของการที่ข้อมูลจากโปรเจกต์ค่ะ มันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของตัวเหรียญเอง tokenomics เอง หรือว่าแม้กระทั่งจำนวน supply หรือว่าจำนวนการ burn ต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกับความจริงกันทั้งหมด ก็เลยทำให้ตัวของสมาคม ดี เอ ดี เอ็กซ์ นะคะ ที่เขาก็มีสมาชิกเป็น Upbit เป็น Bithumb แล้วก็มี Coinone นะคะ ของเกาหลี เขาก็ออกมาลงดาบ delist เหรียญนี้ไปตามระเบียบค่ะ ก็ส่วนตัวก็มองนะคะ ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดจาก Luna เลยแหละ เพราะว่า Luna เองเนี่ยด้วยตัวของโดควอนที่เขาเป็นชาวเกาหลีใต้ ผู้เสียหายผู้ได้รับผลกระทบหลักๆเนี่ยก็เป็นคนเกาหลีใต้ซะเยอะ ฝั่งของกระดานเทรดเกาหลีเองเนี่ยค่ะ มันก็เลยจะต้องมีการปรับให้มันมีความเข้มเข้ามาหน่อยลดความเสี่ยงจากโปรเจกต์ที่มีแนวโน้มที่จะไปไม่รอดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดผู้เสียหายในแบบเดิมเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ก็มันก็จะเหมือนของเคส FTX นะคะ ที่มันก็มันไม่ได้ล่มสลายแค่ในฝั่งของสหรัฐ หรือว่าแค่ในฝั่งของคนกลุ่มเล็กๆ แต่มันส่งผลกระทบไปกับ global ทั้งในฝั่งของการให้ license ในยุโรปเองอะไรพวกนี้ด้วยที่พอเราจะเห็นว่าพอมันเกิดผลกระทบขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้ regulator หรือว่าหน่วยงานกำกับหลายๆที่เขาก็เริ่มมีการคุมเข้มเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำอีก ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าแล้วทาง WEMIX เนี่ยเขาจะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ยังไง จะเอายังไงกันต่อ ถ้า list บนกระดานเทรดไม่ได้แล้ว จะไป list บน Decentralized Exchange หรือเปล่า หรือว่าตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ โปรเจกต์นี้ก็อาจจะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งในยุค GameFi นะคะ ที่มันก็มาถึงจุดสิ้นสุดกันแล้ว เราพี่บินล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง
ส่วนตัวเนาะเรียกได้ว่าเราก็อยู่ในยุค GameFi มาก่อนแล้วก็ส่วนตัวก็เป็นคนเล่นเกมแหละอ่าช่วงแรกๆที่ GameFi เข้ามาเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็น่าสนใจดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเกมที่สามารถหาเงินได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยอ่ามันก็น่าจะโอเคเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่นเกมอะไรมามันก็เป็นเกมที่ทำให้เราเสียเงินเสียเงินเสียเงินเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมันด้วยหลายๆอย่างแหละเพราะว่าตัวของ GameFi ตอนมันเข้ามาแรกๆอ่ะมันก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงเกินไปด้วยแหละ อ่าอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นอ่ะมันมีแบบเงินสะพัดเข้ามาในตัวของตลาด crypto ค่อนข้างเยอะเนาะคนก็เลยแบบอาจจะต้องดันเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาหลายๆอย่างขึ้นไม่ว่าการทุจริตในทีมเองหรือถ้าทีมทำดีทำการตลาดดีก็ยังมีโอกาสที่จะโดนทีมแบบ rug pull แฮกเกอร์นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวของ Play to Earn เยอะมากจนทำให้หลายๆคนแอบกลัวตัวของ Play to Earn ไปเลยเนาะแต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละว่าเอ้ยหลังจากเนี้ยในระยะยาวๆเลยอ่ะสองสามปีสี่ปี มันจะมีโมเดลใหม่ขึ้นมาอีกหรือเปล่าเกี่ยวกับตัวของพวกเกมพวกอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเราก็ต้องเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคนเรามันก็อยู่กับเรื่องของความบันเทิงเรื่องของอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเราไปกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวพอสมควรเนาะเพราะว่าข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวของทางฝั่งเอเชียของเรานั่นเองนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับตัวของ Bill Ackman นะครับก็ได้ทำการเปิด short ค่าเงินฮ่องกงทำไมเขาถึงเปิด short ค่าเงินฮ่องกงไว้เนาะจริงๆข่าวเนี้ยมันก็มีออกมาเรื่อยๆแหละเราต้องย้อนความไปก่อนว่าก่อนหน้านี้ในช่วงยุคประมาณปี เก้าแปดไหมประมาณนั้นเนาะ มันมีเรื่องของต้มยำกุ้งขึ้นมาก็คือปีสี่หนึ่งต้มยำกุ้งก็คือเกิดที่ไทยเรานี่แหละเราก็กระจายไปลงกว้างไปในเอเชียเนาะก็คือตอนนั้นอ่ะจอร์จโซลอสเขาเข้ามาแล้วเขา short ค่าเงินไทยเราเพราะตอนนั้นประเทศไทยทำการตรึงค่าเงินไว้เสร็จปุ๊บพอ short ค่าเงินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรัฐบาลแบกอุ้มตัวของค่าเงินไม่ไหวก็ปล่อยพอปล่อยให้ค่าเงินลอยตัวเสร็จปุ๊บอ่ะก็คือแบบไปหมดเลยค่าเงินก็คือดีดขึ้นช่วงนั้นก็คือค่าเงินไทยก็ดีดไป สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บอะรอบข้างทางฝั่งเอเชียก็โดนไปด้วยล่าสุดตอนนี้ก็คือทางฝั่งของฮ่องกงอะจะเป็นจุดใหม่ที่ทำให้เกิดต้มยำกุ้งหรือเปล่าเพราะว่าเขามีหลักฐานออกมาอ่ะแต่ว่าเราก็ยังบอกไม่ได้เนาะว่าหลักฐานตรงเนี้ยมันมีจริงเท็จมากแค่ไหนเนาะแต่ว่าเขาแค่บอกว่าตัวของค่าเงินฮ่องกงเนี่ย เอช เค ดี สแลช ยู เอส ดี อะเนาะมันกำลังจะหลุด peg หรือเปล่าเพราะว่าตัวของเงินที่ back ไว้อะมันไม่สมเหตุสมผลตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะแต่ว่าตัวของ Bill Ackman เนี่ยที่เขาเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาก็ short ไว้หนักเลยไม่รู้เหมือนกันว่าคนนี้จะกลายเป็นตำนานเหมือนจอร์จโซลอสที่ทำให้เกิดแบบปัญหาเอ่อพ่อมดแห่งการเงินคนใหม่หรือเปล่าเนาะกับการที่แบบทำอะไรแบบนี้ออกมาแต่ว่าเขาก็เหมือนเป็นการแบบเรียกแขกแหละว่าเอ้ยใครอยากจะมา short ค่าเงินฮ่องกงหรือว่าจับตาค่าเงินฮ่องกงแบบเนี้ยมันก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้คนก็อาจจะไม่ได้แบบโฟกัสขนาดนั้นแต่พอมันมีข่าวประเภทนี้ออกมาเสร็จปุ๊บอะคนก็อาจจะเริ่มแบบโฟกัสแล้วว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานแบบนี้ออกมาจริงๆหรอแล้วหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคนก็จะเริ่มไปโฟกัสตัวของค่าเงินฮ่องกงบ้างมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างมันอาจจะเป็นการเรียกแขกให้แบบมันเกิด volume กับการเทรด forex ค่าเงินฮ่องกงก็ได้อันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีหลายแง่หลายมุมมากๆเลยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราก็จะเห็นพร้อมกันว่าเออตอนมันหลุด peg นั่นแหละตอนมันดิ่งลงมานั่นแหละตอนนั้นแหละก็คือช่วงหายนะแห่งค่าเงินฮ่องกงเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกระจายเป็นวงกว้างในฝั่งของเอเชียของเรานั่นเองนะครับแล้วน้องเชอร์ล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับกรณีนี้เอ่ย
ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าในฝั่งของ เอเชียเขาค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเลย เพราะว่าตอนนี้ในฝั่งของจีนนะคะเขาก็มีการล็อกดาวน์เข้ามาด้วย ก็มีคน concern หลายๆเรื่องทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรม ทั้งการนำเข้าแล้วก็ส่งออก ซึ่งเราก็จะรู้เนาะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจใหญ่ แล้วฮ่องกงเองเขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั่นแหละ ถ้าเกิดจะมา let's say พอมันมีเรื่องเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเข้ามาแล้วอ่ะ ก็ let's say ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจของทั้งสองจุดตรงนี้เนี่ยมันได้รับผลกระทบเข้ามา มันก็อาจจะส่งผลกระทบใหญ่กับเอเชียอย่างที่พี่วินพูดเลยก็ได้ เพราะว่าในฝั่งของนักลงทุนน่ะเขาก็ต้องดูแล้วว่าแนวโน้มในตอนนี้ภาพรวมมันเป็นยังไงมันมีอะไรน่าห่วงหรือเปล่า มันก็ เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่า concern แหละว่าถ้าเศรษฐกิจของไม่ว่าจะเป็นจีนหรือฮ่องกงเองเขาได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็อาจจะกระทบหนักเข้ามาก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นโอกาสให้กับฝั่งของตลาดเวียดนามที่หลายๆคนก็เริ่มมองๆกันแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเวียดนามเขากำลังจะมาขึ้นแท่นเป็นเศรษฐกิจใหม่หรือเปล่าหรือว่าอย่างเช่นสิงคโปร์ที่หลายๆคนก็เริ่มดูแล้วว่าเออเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยมันอาจจะขึ้นมาเป็นผู้นำในฝั่งของเอเชียก็ได้ก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าโอเคแล้ว สุดท้ายแล้วเดี๋ยวตลาดก็เฉลยเองแหละว่านักลงทุนทั้งเจ้าใหญ่แล้วก็เจ้าเล็กเนี่ยเขามองยังไงเขาให้ value กับตลาดเจ้าไหนแล้วใครจะได้ไปต่อในเศรษฐกิจในช่วง cycle ต่อไปละกันค่ะก็น่าจะเป็นประมาณนี้เราก็จบกันไปแล้วนะคะกับเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันนี้ค่ะก็เป็นข่าวคร่าวๆวันนี้ก็เสาร์อาทิตย์นะคะเรามีงาน Blockchain Thailand Genesis จัดที่พารากอนนะคะงานจัดสองวันยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดค่ะก็วันพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดนะคะช่วงเย็นๆพี่แชมป์ก็มีไปขึ้นเป็น speaker ด้วยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ยังสามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะคะถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปก่อนละกันค่ะแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันอังคารค่ะกับเที่ยงวันทันคริปโตเหมือนเดิมแล้วก็วันพุธหน้านะคะในพุธทอล์คคริปโตเรามีแจก iPhone นะคะสำหรับรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวมีในหน้าเพจก็คือคร่าวๆคือสมัครตัวลิงก์ของ OKX นะคะแล้วก็มีการฝากขั้นต่ำห้าสิบดอลลาร์ค่ะแล้วก็มีการเทรดนี่เลยขอแค่สามข้อนี้เลยสมัครฝากเทรดนะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone ได้แล้วสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวดูที่หน้าเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ